วัสดีครับวันนี้นะครับเราอยู่ช่องโมเดลสตูดิโอนะครับ แล้ววันนี้นะครับผู้ติดตามพี่มาร์คเนี่ยสี่สิบสองคนแล้วนะครับ แล้ววันนี้นะครับพี่มาร์คนะครับ ก็จะรีวิวกล้องตัวนี้ให้ฟัง มันชื่ออะไรไม่รู้นะ ใครชอบนะครับสามารถไปสั่งได้ว่ากล้อง กล้องถ่ายรูปของเด็กนะครับ มันจะมีแบบนี้นะครับ พี่มาร์คซื้อสั่งมาประมาณสองร้อยกว่าบาท สวยถูกใจมากๆครับ ข้างหลังเขาจะมีบอกว่าต้องทำอะไรบ้าง ขั้นตอนแรกต้องใส่ memory card ชาร์จแบต เปิดเปิดเครื่องเหรอ เปิดเครื่องมั้ง ถ่ายรูปถ่ายวิดีโอได้นะครับ แล้วลองแกะดูกันเลยดีกว่านะ บอกเลยพี่มาร์คชอบชอบถูกใจมากตารางก็ดีด้วยนะสองร้อยกว่ากล่องลองทิ้งก่อน แล้วก็มีใบมาตรงนี้ นี่คือสายชาร์จครับ อันนี้คือสายเอาไปสะพาย ไม่ให้มันตรงนี้ อันนี้เป็น อะไรวะ ตรงนี้นะครับ สีเขียวนี้เป็นฟิล์มครับ ลองแปะไว้ก่อนนะครับเดี๋ยวเก่า พี่มาโก้ จะมาบอกสำหรับคนที่ยังไม่รู้นะครับ ปุ่มนี้ดีมากๆแต่พี่มาก็มาลองถ่ายรูปดีกว่าแต่พี่มาลองแกะใช้ไปรอบนึงนะ ก็สนุกนะเพิ่งจะมาส่งวันนี้ โอเค นี่เลยครับเขาจะมีบอกเลยนะครับถ่ายรูป ถ่ายวิดีโอ รูปแล้วก็ตั้งค่าเหรอ แล้วก็เล่นเกมแล้วก็ ฟังเพลงป่ะ สงสัยเราต้องฟังเพลงลาก่อนแล้ว ลา เธอได้สักที อ่า เดี๋ยวพี่มานะครับจะลองมาถ่ายรูปดูนะคะ เขาไม่ต้องแบบถ่ายรูปเลย นี่ครับ โอเคนะคะ พี่มาก็ได้กดถ่ายไปแล้วนะครับแต่พี่มาจะมาบอกว่าจะมีปุ่มอะไรบ้าง อันนี้เป็นปุ่มขยับฝั่งขวา ขยับฝั่งขวา แต่นี่ขยับฝั่งซ้าย นี่ปุ่มด้านขึ้นบน นี่ปุ่มลงล่าง นี่ปุ่มเปิดกับปิด อันนี้คือปุ่มเปิดถ่ายรูปครับ ถ่ายใช่ไหมแชะ แชะ แชะ แล้วบอกเลยนะครับ ว่าพี่มาชอบว่าเขามีฟิล์ม หน้าจอเขาใหม่มาให้เราเลยนะ มาชอบอย่างนึงพี่มาเนี่ยอยากเอาไปโรงเรียนนะครับ อยากเอาไปโรงเรียนมาก เพราะผมมีงานกิจกรรมที่มานะครับ ก็จะเอาไปนะครับ โรงเรียนวัดบ่อนันทวิทยานครปากเกร็ดหนึ่ง โคตรเท่อะจริงเลยไปรับโรงเรียนนี้สบายมาก มักในโรงเรียนแบบ โรงเรียนใกล้บ้านนะครับ โรงเรียนวัดบ่อนันทวิทยานคร ปากเกร็ดหนึ่ง ตอนนี้ครับพี่มาถอดฟิล์มชั้นแรกออกแล้วนะครับ นี่คือชั้นหนึ่งนะครับมีฟิล์มมาให้สองชั้นนะ จะมีฟิล์มมาให้เราสองชั้นนะครับ คือตอนแกะคือออกคือใหม่มากอะ ตรงนี้เขาก็จะมีอะไรไม่รู้ครับอะไรไม่รู้ อันนี้ก็ปิดอยู่นะ ที่เปิดแล้ว ไปกันเลยดีกว่าดูง้อจมูก นะครับ ตอนแรกนะพี่มาไม่เชื่อ แต่ว่าไปมาเห็นเขารีวิวกันเยอะอะ เราก็อยากถ่ายรูปบ้างเพราะพี่ชอบถ่ายรูป พี่เลยสั่งมา แต่สั่งมาจริงๆคือดีจริงครับ นะ ดีจริงเลย หน้าจอเขาดีแบบจับแล้วแบบ แล้วคือกล้องมันแบบมันคือ มันยังไงไม่รู้อะ พร้อมกับนาฬิกา บอกเลยนะครับว่าสั่งตัวนี้ให้พี่มาร์คดีนะมีนะครับ พี่มาร์คสบายแน่นอนนะครับ ถ้าพี่มาร์คอยากได้กล้องมานานแล้วเขาก็จะมีการบอกว่าต้องทำอะไรบ้างกล้องมันถึงจะใช้ได้ดีนะครับแต่นี้ไม่ได้ทำตามที่เขาบอก ขั้นตอนแรกนะครับ ต้องปิดเครื่องนะครับ ยังไม่ต้องเปิดเครื่องจะซื้อมาใหม่ ใส่ memory card ชาร์จแบต เปิดเครื่อง ถ่ายรูปแล้วก็ถ่ายวิดีโอหลักของมันยังมีแค่นี้นะครับ อืม อืมอืม อืม อืม ส่วนอันนี้นะครับ พี่ไม่ได้ใส่นะ เราไปชาร์จแบตกันเลยดีกว่าครับ พี่จะลองเสียบเข้าไปนะ มันชาร์จแบตจริงๆนะ ย่า เสร็จแล้วลองเอามันนี้ไปชาร์จแบตดูก่อน
ชาร์จยังไงมันไม่มีหัว
ใช้หัวได้
ไม่ได้ หัวไอโฟนมันเข้ากับอะไรไม่ได้ทั้งนั้นเนี่ย มันไม่ใช่หัวธรรมดาปอต้องไปเอา
แล้วมันเสียบ ขาด
ต้องไปหาหัวที่บ้าน
แล้วมันเสียบเข้าไปยังไงอะ
ปล่อยให้ป้าทำอย่าไปเสียบมั่วซั่วเดี๋ยวพัง
ถ่ายคลิปอยู่ แต่ถ่ายไม่ได้ เฮ้ยแต่มันไม่รู้เหมือนกันใส่ไง <laughs> อ่ะ อย่างนี้ครับก็ ก็ส่งอย่างแบดแซดอย่างบอย นะครับ ชอบมากเลย พี่มาก็ยังรีวิวแค่นี้แล้วอย่าลืมกดติดตามนะครับอีกห้าสิบแปดคนพี่นะครับจะครบหนึ่งร้อยแล้วตาม คิว แอนด์ เอ นะครับพี่ก็ต้องขอตัวลาก่อนบ๊ายบายสวัสดีครับ